อันนี้มันจุดเริ่มต้นนะเป็นสายน้ำน้อยๆนะแต่ก็สูงเติบ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะ ว่าเป็น พาเพื่อนๆมานำเนาะน้ำมันธรรมชาติว่าซั่น แต่ว่ามันมีอ่า โอเคเนาะสบายดีเนาะคลิปนี้พวกเราก็นั่งรถเมล์เนาะมาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะ แต่ว่าจุดที่เราอยู่นี่มันจุดเอ่อบ่ฮู้ว่าเมืองหยังเนาะฮู้แต่ว่ามันอยู่ใกล้กับประเทศอ่าออสเตรียเนาะประเทศออสเตรียก็แม่นประเทศอ่าออติสเนาะภาษาบ้านเราเขาเอิ้นว่าประเทศออติสเนาะ อยู่ไกลจากนี้ก็ประมาณ สามถึงสามสิบ กิโลเมตรก็เข้าชายแดนออติสแล้วเนาะ หากแต่ว่าเมืองที่เราอยู่นี่มันจะมีจุดพิเศษหม้องว่าบ่อน้ำเนาะบ่อน้ำที่เป็นแร่ธาตุแล้วก็ เป็นบ่อนที่มาປິ່นปัวของของของคนป่วยเนาะเขาเจ้าว่าจั่งซั้น เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน
City was Bad Ragaz.
อือฮึ
Now we go to Tamina Schlucht.
เนาะอยู่ปาตะกัดเนาะเมืองปาตะกัดเอิ้นว่ามันจะบ่ได้มีเพียงแค่อ่า น้ำตกเนาะ มันก็จะยังมีอ่าถ้ำเนาะทางที่เราจะไปเบิ่งอ่า น้ำบ่อน้ำที่ว่าเป็นแร่ธาตุบ่อน้ำที่ว่าสามารถປິ່นปัวคนเนาะมันก็จะมีถ้ำที่ว่าเขาเจ้าเอ่อค้นพบเนาะเป็นถ้ำเป็นสิ่งงามๆถ้ำนั้นมันฮู้สิว่าจั่งใดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันฮู้แต่ว่างามแรงอันนี้มันจุดเริ่มต้นนะเป็นสายน้ำน้อยๆนะวู้แต่ก็สูงเติบ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะว่าเป็นจั่งใดเว้าบ่ถึงเนาะต้องได้เบิ่งภาพเอา ไปแปง เนาะได้ก็ย่างเข้ามาในเขตผาหินเนาะเราก็ยังใกล้สิย่างเข้าไปในถ้ำนะ แต่ว่าในเขตผาหินนี่มันก็จะมีอ่าสายน้ำที่มันไหลออกมาจากบ่อน้ำเนาะบ่ฮู้สิได้ยินเสียงดีบ่ เนาะตอนนี้ก็ย่างเข้ามาในถ้ำที่ว่ามีแสงสีต่างๆเนาะที่ว่าเขาเจ้าโซไฟ ทางเฮาย่างมาเมื่อกี้นี้มันเป็นเอ่อ มันเป็นสายน้ำนะได้ยินเสียงแต่น้ำบ่ได้ยินเสียงเพลง เนาะตอนนี้ครับก็อยู่ในอุโมงค์ที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเนาะเป็นอุโมงค์ที่ว่าลัดไป หาบ่อน้ำตัวนั้นเนาะ มันก็บ่รู้ยาวไปจั่งใดแต่ว่า เราก็จะย่างไปเรื่อยๆเนาะ ในอุโมงค์แห่งนี้ พอเราไปฮอดเราก็จะเห็นบ่อน้ำที่ว่ามีแร่ธาตุเนาะเป็น เป็นแร่ธาตุแล้วก็เป็นยารักษาเนาะ บ่รู้รักษาอย่างเดียวเราไปเบิ่งข้อมูลรายละเอียดในหั้นอีกเติมบาทหนึ่ง ทีนี้ก็เป็นเพียงจุดชมวิวนะ จุดชมวิวของสายน้ำที่ไหลมาจากถ้ำว่าซั่น มันก็จะเป็นวิวประมาณนี้เนาะเห็นเห็นผาหินทั้งเทิงเนาะ รู้สึกว่าน้ำนี่มันจะหลายร้อยปีเนาะน้ำมันคอยเซาะลงเซาะลงเซาะลงแล้วมันก็ อยู่ในฮอมซี่เลย นี่เราก็มาฮอดแล้วเนาะจุดที่ว่าบ่อน้ำมันออกเนาะก็เจ้ากันเงียบเนาะบ่ให้คนอื่นมา มาใส่มาทำลายหรือว่ามาลอยมาหยังเนาะดังนั้นมันก็อยู่ในกระจกที่เราเห็นนั่นแหละ แต่เขาเจ้าก็ยังปล่อยเป็นอ่าเป็นก๊อกน้ำน้อยๆให้เราได้ดื่มนะ ให้เราได้อาบใส่ข้างในมันจะอุ่นนะเพราะว่าน้ำน้ำอยู่นี่มันจะค่อนข้างจะอุ่นเนาะ น้ำที่มันไหลมาจากใต้ดิน นี่ก็ออกมานอกจากถ้ำแล้วนะ เอิ้นว่าถ้ำห้าร้อยปี เป็นบ่อน้ำในหั้นเนาะ เข้าไปมันจักมืดแต่ว่าเราก็ได้น้ำมาตุกหนึ่ง ให้เอาน้ำมานำเนาะตุกหนึ่งน้ำแร่ธาตุว่าซั่น ก็จะว่ามันมีอ่าเป็นธาตุบำรุงอย่างต่างๆในนี่แล้วก็ บ่อน้ำแห่งนี้เนาะมีอายุประมาณห้าร้อยปีว่าซั่นแล้วก็สมัยก่อนเนาะหนทางหยังบ่มีก็จะเอาคนมาปัวอยู่นี่เนาะคือเอาคนมาแช่ในอ่างน้ำตัวน้อยๆเราเห็นนั่นแหละแล้วก็จะว่าผู้ที่ป่วยผู้ผู้ผู้ที่แบบป่วยเป็นนั่นเป็นนี่เนาะก็จะ สุขภาพดีขึ้นเซาหาเซาป่วยเนาะโรคภัยไข้เจ็บบ่มี อันนั้นแม่นในเมื่อก่อนเนาะซุซุมื้อนี้เจ้าก็ยังอ่าก็เจ้าก็ยังเอาน้ำตัวนี้เนาะมาเฮ็ดเป็นน้ำดื่มแร่ธาตุว่าซั่นเอาเป็นว่าต่อต่อไปเราก็สิเดินทางขึ้นภูขึ้นผาแถวนี้เนาะ เบิ่งวิวธรรมชาติแถวนี้เนาะธรรมชาติระหว่างอ่าเขตชายแดนเนาะของประเทศออสเตรียว่าซั่นออติสนะบ้านเราเอิ้นออติสอืม โอเคเนาะตอนนี้ก็เริ่มเดินทางกันเนาะเราจะเดินทางจากเออบ่อน้ำแห่ธาตุแห่งนี้เนาะ แล้วเราก็จะไป ย่างไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง แต่ว่าใช้เวลาย่างขึ้นภูอย่างเดียวคือได้เห็นนี่แหละประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมง ย่างกับเด็กน้อยก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงกับบวกเวลาพักเอิ้นว่า ปีนป่าขึ้นเขา อันนี้ก็แม่นหนทางไปหมู่บ้านเนาะ รู้สึกว่ามันน้อยๆดี ฮะก็มีแต่เฮาย่างหมู่บ้านมันก็เป็นหมู่บ้านใหญ่ได้แหละก็เจ้าว่ามันก็จะมีโรงหมออหย่างดีๆต่างๆเพราะว่า เออแม่ตู้ช่วงนี้เพิ่นบ่สบายเพิ่นก็ได้ไปประจำอยู่โรงหมอหั่นเนาะเขาก็เลยสิไปเยี่ยมเพิ่นใน การเดินทางนำป่าเขาแถวนี้แหละ ย่างขึ้นมาไกลเติบบ่ ลุ่มลงไปนี่ก็แม่นผาเนาะ เคยเห็นนั่นแหละ แล้วก็สิ่งที่ย่างขึ้นไปทางเทิงพุ่นต่อ อ่ะ อ่ะตอนนี้เราก็ย่างขึ้นมา เอิ้นว่า จอมภูตัวหนึ่งเนาะ จะยังมีภูสูงกว่านี้อีกครับแต่ว่า เฮาอยู่ภูอีกตัวหนึ่ง เออมาถึงนี่มันเทิงจอมนะมันก็จะมีหนทางน้อยๆคล้ายๆเป็นคูไปเลย โอ้ขนาดอยู่เทิงจอมภูนี่ก็ยังมีหม่องปิกนิกเนาะ อ่ะมีโต๊ะซอกินข้าวแล้วก็มีหม่อง มีหม่องดังไฟเนาะ ถามว่าฟืนจะใส่มีเนาะฟืนก็เจ้ากะมีหม่องเก็บฟืนให้เนาะทุกๆบอน ถ้าอากาศมัน มันดีเนาะก็เจ้าก็จะเฮ็ดอยู่ซี่ให้ อันนี้ก็เป็นฟืนเนาะอันเมียนดังไฟ อ่าก็เฮาสิย่างต่อเพราะว่าเมื่อยตอนนี้ ขอพักเมื่อยหน่อยหนึ่งก่อน ว่าให้ไปเจ้ายางไปต่อก่อนหน่อยหนึ่ง พอหนทางมันไปทางขึ้นยังสั้น มันบ่แม่นทางเรียบเนาะ มันเป็นหนทางขึ้นไปพูน ย่างขึ้นมาไกลเติบละยังบ่สุดปานนี้เนาะยังย่างขึ้นไปอีกแถมยังย่างตากแดดพร้อมนะส่วนนี้บ่มีกกไม้ให้เป็นโฮมละทางเก่าเฮาย่างมายังมีโฮมอยู่ แต่ทางนี้บ่มีโฮมละ ย่างขึ้นมาฮอดหมู่บ้านแล้วเนาะ What the name of this village? ย่างขึ้นมาฮอดหมู่บ้านบ้านเล่นแล้วเนาะ บ่อนที่มีโรงหมอหรือว่าคลินิกดีๆสำหรับคนสูงอายุ แต่เฮาก็สิย่างไปหาคลินิกของแม่เฒ่าเนาะของปู่ทวดเนาะ ไปเยี่ยมเพิ่น